ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการเกาะกระแสตามเทรนด์ทองนะครับในค่ำคืนของ วันที่ 11 นะครับกรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับผม โอเคก็สวัสดีกันเข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไง หลายท่านเข้ามาพูดคุยกันเนาะนะครับตอนเช้าไม่ทันรอบดึกมาแทนขอบคุณครับนะครับผม มาดูตลาดกันหน่อยนะครับณตอนนี้ตลาดเป็นอย่างไรบ้างนะครับเบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่เราเจอคือ ตอนนี้นะครับเงินมันกลับไปที่ทองคำอีกรอบหนึ่งวันนี้ราคาทองคำบวกขึ้นมา 1% นะครับ 1% นะลบจากอะไรนะครับ เงินออกทั้งหมดจากบอนด์นะครับผม เงินออกจากดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลงไป 0.6% นะครับยุโรปลงไป 0.8 DAX ลงไป 0.8 นะครับ CAC 40 ลงไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 0.9% นะครับดอลลาร์แข็งมาหน่อยๆนะครับ คือเวลาดอลลาร์กับทองที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันมีประเด็นข่าวที่เข้ามาแน่นอนครับแต่ตอนนี้ทรัมป์กลับลำนะครับเรื่องของ การ ตอนแรกจะไม่หนุนเรื่องของยูเครนปรากฏทำไปทำมาหนุนเฉยนะครับมันจึงเห็นตัวของ ราคาทองคำนะครับแล้วก็พ่วงด้วยในฝั่งของตัวดอลลาร์เนี่ยมาพร้อมกันนี่เรื่องสงครามครับเป็นเรื่องของสงครามแต่ผมว่า สงครามก็ส่วนหนึ่ง ถามว่าเฮ้ยทำไมดอลลาร์ถึงขึ้นน้อยกว่าราคาทองคำ มันเป็นแค่ส่วนเดียวครับที่เป็นสงครามแต่ประเด็นจริงๆหลักๆที่เจอเนี่ยนะครับก็คือว่า อยู่ดีๆทรัมป์มีการสั่งเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดานะครับผมแล้วก็คู่ค้ารายอื่นอีกประมาณ 15-20% นะครับใช้วันที่1นะตอนแรกเขาไม่เคยประกาศเรื่องของแคนาดาเนาะ นะครับการประกาศแบบนี้มันทำให้เห็นว่า ข้อตกลงทางการค้าเนี่ยอเมริกากับแคนาดาเนี่ยยังไม่ได้ครับยังไม่ได้มีประเด็นแน่ๆก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ ข้อตกลงเฉพาะอเมริกากับแคนาดา ปรากฏมันลามครับนอกจากในฝั่งของ CNBC มีการตีข่าวเรื่องของว่านอกจากคนสนใจนะครับภาษีสินค้าของอเมริกาเนี่ยยังต้องสนใจ China นะครับผมกับ EU อีก คือตอนนี้ในฝั่งของ ยุโรปกับจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงเรื่องการค้าครับ ความสัมพันธ์ตอนนี้แย่มากๆนะครับก็เลยทำให้ต้องกังวลนะครับในฝั่งของสงคราม จีน ยุโรปด้วยนะครับพอคนสนใจจีนยุโรปเนี่ยมันมีปัญหาเนาะ นะครับ ก็ทำให้เงินเนี่ยไหลเข้าดอลลาร์ด้วยส่วนหนึ่งนะครับเราก็อย่าลืมนะว่า เวลาที่เกิดสงครามการค้าตอนนี้เกิดอเมริกากับทั่วโลกก็ยังเกิดจีนกับยุโรปอีกโอ้โหไปกันใหญ่ไปกันโตนะครับเราก็จะเห็นภาพการขึ้นมาของราคาทองคำนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทองอ่ะมันกำลังทำรูปแบบนะครับของ เรียกว่าไงดี ascending triangle นะครับ ascending อ่ะเป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมเนาะ ที่ถ้าเกิดว่ารอบนี้นะครับทะลุในโซนของ 3,371 เนี่ย มันไปต่อเลยครับ มันจะไปต่อยาวนะ ถ้ามันไปต่อเนี่ยต้องบอกว่าซวยแน่นอนนะครับเพราะว่า ภาพตรงนี้นะครับมีโอกาสแบบทะลุแรงๆ ถามว่า เราจะตัดสินใจยังไงในการลงทุน เอางี้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรามี2กลยุทธ์เนาะ1คือมันมีโอกาสครับที่ เห็นโซนนี้เนาะนะครับที่เป็นตัวของสามเหลี่ยมอย่างที่เราเห็นเฮ้ยผมจะตีใหม่ทำไมก็เอานี้ดีกว่า นะครับตอนนี้เลย คือที่เราเห็นเนี่ย มันมีอยู่2ความเป็นไปได้นะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือว่า มันวิ่งมาใช่ไหมนะครับแล้วก็ ปึ๊บทะลุขึ้นเลย นะครับ ทะลุขึ้นแบบนี้โอกาสเป็นได้เกิดขึ้นได้นะครับ เราก็อย่างที่2นะครับผม ในรอบนี้ถ้ามันจะเกิดนะครับ มันวิ่งขึ้นเหมือนกันแหละแต่การวิ่งขึ้นเนี่ยมันชนก่อนอีกทีนึงเราค่อยลงเราค่อยขึ้น แบบนี้ก็ได้ครับหรือ หนักกว่านั้นนะครับนั่นคือการวิ่งของเขาเนี่ย มันเป็นรูปแบบ ไม่ผ่านต้านสำคัญครับ ก็คือวิ่งวิ่งแหละปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ลงมา มันเกิดขึ้นได้แบบนี้เลยครับ ถามว่าเอ้าแล้วเราจะต้องลงทุนยังไงเราไม่รู้ทิศทางหรอกครับว่าเขาจะเป็นยังไง นะครับแต่ประเด็นข่าวเนี่ย ตอนนี้ ตัวเลขของ การเกิดสงครามการค้ามันมีโอกาสเกิดขึ้น ถามว่าแบบที่1แบบที่2เนี่ยมันคือรูปแบบของการเกิดสงครามการค้าเต็มรูปแบบนะ แต่ถ้าเกิดรูปแบบที่3เนี่ยก็คือปรากฏว่า สุดท้ายอเมริกาเสาร์อาทิตย์เนี้ยได้ข้อตกลงทางการค้ากับยุโรปจบเลยนะ ถ้าได้ข้อตกลงทางการค้ากับยุโรปเนี่ยเราจะได้เห็นการปรับตัวลดลง นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ค่าทองคำชัดเจนครับระวังกันหน่อยนะ ถ้ามันมาเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่เข้ามาลบแน่ๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องดู 3,370 นะครับที่เราคุยกันไว้เนาะหนึ่งเลยถ้าคุณอยากอยู่ฝั่ง short เราบอกเมื่อเช้าเลยนะครับว่าตรงนั้นไม่ short นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากดัก short 3,360 เป็นจุดที่น่าสนใจ stop 3,370 นั่นแหละ แล้วก็ถ้าสามารถผ่าน 3,370 ไปได้เนี่ยเราจะต้อง follow long นะครับเพื่อ เป้าหมายการทำกำไรเนี่ยเราจะพบตรงไหนบ้างนะครับเราจะ พบว่ามันจะขึ้นไปแถว high เดิมครับ ก็คือในโซนแถวบริเวณ 3,450 ที่เป็น high เดิมนะถ้าทะลุได้นะครับ ถ้าทะลุได้นะแต่ถามผมว่าคืนนี้หวังทะลุไหมไม่ครับคืนนี้ไม่หวังทะลุ คุณลองคิดดูนะว่ามันขึ้นมา 1% แล้วอะ คำถามคือถ้ามันขึ้นอีกเนี่ย แบบทะลุไปเลยเนี่ย มันจะบวกประมาณสักเกือบ 3% นะ คำถามคือวันหนึ่งทองบวก 3% มันยากมาก ความเป็นไปมันต่ำมากเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเล่น short สั้นๆน่ะน่าสนใจ นะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่บอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ผ่าน 3,370 อ่ะอยู่ฝั่ง short ก่อนถ้าผ่าน stop แล้ว follow long ขึ้นไป มีแค่แบบนี้เลยครับที่ลงทุนเนาะไม่ได้ยากมากเนาะ นะครับ โอเค ก็ หรือถ้าใครมีการถือ long อยู่อ่ะเราให้ stop เมื่อเช้าก็คือ 3,315 เนาะล็อกกำไร คุณขยับ stop ขึ้นมาเป็น 3,250 ได้เลยครับ เพราะเราซื้อมาตั้งแต่ 3,285 ล็อกกำไรอยู่ที่ 65 เหรียญผมว่าฟินแน่นอนนะครับ65 เหรียญ ในวันนะครับในประมาณ2วัน ผมว่าแค่นั้นก็พอครับ คือ มัน เล่นได้แค่นี้หน้าตอนนี้มีแบบนั้นเลย นะครับส่วนบาทวันนี้กลับมาแข็งค่าซึ่งเราบอกแล้วอย่าซื้อนะครับไม่ซื้อเดี๋ยวบาทมันแข็งเราบอกแล้ว นะครับซึ่งมันแข็งจริงนะครับ คือตอนนี้มีการเก็งกำไรในกลุ่มต่างๆในหุ้นไทย ถามว่าทำไมดีเขาเก็งกำไรกันนะท่านดูนะ เรื่องของ จีน มีโอกาสนะครับที่จะ วิ่ง กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าการประชุมของธนาคารกลางจีนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยถ้ารัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเนี่ยเราจะเห็นสิ่งที่ดีขึ้น นะครับที่แบบเหตุการณ์ขยายตัวที่เพิ่มขึ้นมันมาอย่างนั้นครับ ก็เลยทำให้ตัวที่เป็นเกี่ยวกับจีนไม่ว่าจะเป็นเดลต้านะครับผม การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พวกที่เป็นการผลิตต่างๆเนี่ย มันกลับขึ้นมานะครับอย่างเดลต้าบวก 2% ไม่ต้องสืบเลยครับ พอเดลต้าบวก 2% น่ะแน่นอนว่ามันเป็นปัจจัยที่ทำให้ ภาพของการขยายตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นเดลต้ามันตัวใหญ่ครับ แต่มันก็บวกไม่สุดนะ คือถามว่าทำไมเดลต้าถึงบวกอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องที่ว่า ถ้า อเมริกาขึ้นภาษีสินค้านำเข้า ในตัวของ ทองแดงจริงๆ ต้นทุนในอเมริกาที่ผลิตชิปมันจะสูงขึ้น นะครับ แต่เดลต้าเนี่ยมันไม่อยู่ในอเมริกาอยู่ในไทยไงนะครับไม่โดนต้นทุนตรงนี้แต่ราคาชิปมันสูงขึ้นเท่ากับว่าแกลบของต้นทุนนะครับกับ ยอดราคาขาย มันจะเพิ่มสูงขึ้น โอเค มันจะเพิ่มสูงขึ้น พอมันเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนว่าคุณขายชิ้นเท่าเดิมแต่ราคาแพงขึ้นต้นทุนคุณก็เท่าเดิม แน่นอนครับว่ามันคือกำไรที่คุณจะได้รับ นะครับมันก็เลยเห็นภาพของการเก็งกำไรเกิดขึ้น นะครับผม โอเคมันก็ง่ายๆแบบนั้นแหละครับไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ บาทที่มันกลับมาแข็งเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะซื้อนะครับให้แนะนำไป Go Online Future Series U นะครับ ถามว่าเปิดบัญชีง่ายไหมก็ง่ายครับถ้าเปิดบัญชีกับ CAF นะครับตอนนี้ก็เปิดแบบง่ายๆเลยก็คือว่า เปิดเริ่มไม่ง่ายแล้วหาลิงก์ไม่เจอ นะครับก็เรามีโปรโมชั่นนะครับ 1,000 บาทเนาะสำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดบัญชีแล้วก็เทรดชนะแรกภายใน30 วันนะครับหรือลูกค้าเก่าเนี่ย ลูกค้าสามารถมาลูกค้าเราเนี่ยนะครับของ CAF เนี่ยลูกค้าเก่าๆเลยเนี่ย คุณสามารถ รับชมนะครับคลิป สัมมนานะครับใน ของทาง CAF ได้ทั้งหมดนะครับเนี่ยแล้วที่คุณเห็นเนาะมี การแนะนำนะครับว่าฟังไหนดีอันเนี้ยคนเนี้ยฟังค่อนข้างเยอะเพราะว่าอาจารย์ปุยเขาเก่งมากๆในเรื่องของการทำ Elliott Wave นะครับก็ภาพค่อนข้างดี เนี่ยเขาจะเห็นว่ามีการสอนแบบชัดเจนว่าเฮ้ยในเวฟของการเป็นขาขึ้นเนี่ยนะครับ มันต้องขึ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ rebound เท่าไหร่ประมาณนี้ คุณจะเห็นภาพของการ สอนแบบเรื่องของการเทรดนะครับที่ชัดเจนมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับสนใจที่จะ อยากรับฟังหรืออยากเป็นลูกค้าของทาง CF นะครับง่ายๆเลยเรามีทั้งโปรเปิดบัญชีแล้วก็ลูกค้าใหม่คุณก็ได้ฟังสัมมนาเหมือนกันนะครับอันนี้ฟังฟรีนะถ้าเป็นลูกค้าเราฟังฟรีทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นอกจากเรามีอันนี้เนี่ยเราก็จะมี สัมมนาหลายอันครับ Money Management บริหารอย่างไรเมื่อตกรถนะครับผมตอนตกรถหรือเปล่านะครับของคุณลุงฉลกนะก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายครับ ใครสนใจเปิดบัญชีจัดมาได้เลยนะครับผมก็ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคอ่ะทองก็ครบนะครับบาท ถ้าใครอยากจะเก็บได้ครับสต็อป32 บาทถ้วนๆที่เราเขียนเนาะเราเขียนไว้บอกอยู่แล้ว นะครับ ส่วนทองไทย อย่างที่เราบอกกันนะว่าวันนี้นะครับเราคงเห็นประมาณสัก32อ่ะขอดูนิดนึง คงเห็นแบบ51,500นะครับวันนี้เราเห็นที่ 51,525 บาทคือไปไม่ไกลอ่ะ ไปไม่ได้ไกลนะครับ โอเคอันนี้บอกอยากได้ Excel นะครับก็ เดี๋ยวส่งมาในเมลครับถ้าอยากได้ Excel เราให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมก็ ขอ Excel เนาะ E C E C L E X E C L นะครับ ที่ T T H A N A K I A T .cs.co.th นะครับเดี๋ยวส่งให้วันที่หยุดเนาะนะครับ ขอ Excel ได้ที่ T S T T C O อ่ะนี่นะครับ เรา ส่งให้แล้วนะครับขอได้ที่นี่นะเพราะว่ามันเป็นไฟล์ที่ต้องส่ง นะครับมันไม่ใช่ลิงก์เนาะลิงก์ก็ไม่ได้ นะครับ มาแต่มีหุ้นด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจบนี้ก่อนเนาะ คือทองก็เหมือนกันครับอย่างที่เราเห็นนะมันจะเป็น sideway ถ้าเกิดว่ารอบนี้ทะลุ 51,700 ได้ก็ดูดีเหมือนกัน นะครับมีโอกาสไปต่อมากๆ ก็ต้องรอลุ้นนะเนาะ โอเคอ่ะมาดูหุ้นกันดีกว่านะครับว่า ภาพไปต่อยังไงนะครับเป็นหุ้น ABBV แป๊บนึงนะ โอ้นี่ภาพดูดีมากเลยนะ คือตอนนี้จะเปิดตลาดที่ 194.5 นะครับ โอเค ภาพตรงนี้ถามว่าผมมองยังไงหนึ่งเลยเนี่ย ลูกค้าจะเห็นว่า มันเป็น pattern ขาขึ้น คือตรงนี้เป็น sideway up ครับ ดึงขึ้นมาใช่ไหมย่อลงมาแล้วไปต่อ คือแต่ว่าต้องบอกก่อนอันเนี้ยมันมาไกลกว่าปกตินะ จริงๆ stop เราต้องให้ประมาณสัก180 87ไม่หลุดโซนเนี้ย โอเคเลย นะครับ แต่ผมว่าต้องย่อนะ ถ้าราคานั้นแพงโคตรเลยนะครับ ก็ รอย่อแถวๆประมาณสัก190 stop 187นะครับ ด้านบนก็ run trend ไปเรื่อยนะครับ ยังมองเป็นขาขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้น โอเค โอ้โห อย่างนั้นเลยครับ ขอบคุณครับนะครับผม ยังไม่มีของซื้อเท่าไหร่ดี ไม่มีของอย่าพึ่งครับ ไม่มีของอันตราย คือถ้าไม่มีของสิ้นวัน ถ้าทะลุ 51,700 ได้ดูดี แต่ถ้าทะลุไม่ได้อย่าพึ่งเข้า ทะลุได้ขอสิ้นวันนะ หรือสิ้นชั่วโมงก็ได้ นะครับ สิ้นแท่งนะครับ ภาพประมาณนี้เลย อ่ะ ครบถ้วนนะครับ ในทุกๆข้อมูลเนาะนะครับ ของวันนี้ทองก็ต้องรอลุ้นแหละ คืนนี้ทะลุ 3,370 ได้ไหม ทะลุได้ดูไปต่อนะครับผม โอเคนะครับ ข้อมูลครบถ้วนวันนี้นะครับ ก็น่าจะลาเพียงเท่านี้เนาะนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ